ภาครัฐและธ.ก.ส.ควรสนับสนุนเงินให้กับเกษตรกรอย่างไร จึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อตัวเกษตรกรเองและประเทศชาติ คุณผู้ชมครับ ณ ตอนนี้ภาครัฐได้ออกมาตรการต่างๆ มาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และมาตรการช่วยเหลือภาคประชาชน ภาคธุรกิจ รวมไปจนถึงภาคเกษตรกร ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ โดยธ.ก.ส.ได้พักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยเงินกู้ ที่ถึงกำหนดชำระตั้งแต่งวดเมษายน 2563 ถึงมีนาคม 2564 เป็นเวลา 1 ปี ให้กับเกษตรกรลูกค้าทุกกลุ่มโดยอัตโนมัติ เพื่อช่วยเกษตรกรฝ่าวิกฤตโควิด -19 และภัยแล้ง โดยมีเกษตรกรลูกค้าได้รับประโยชน์กว่า 3.3 ล้านราย เงินต้นกู้กว่า 1.2 ล้านล้านบาท แต่ยังไม่เห็นวิธีการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมสำหรับช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ที่จะทำอย่างไรให้เกษตรกรกว่า 3.3 ล้านรายชื่อ มีความสามารถในการผ่อนชำระดอกเบี้ยและเงินต้นได้ หลังจากหมดมาตรการพักชำระหนี้ดังกล่าว เพราะเกษตรกรทั้ง 3.3 ล้านรายนี้ ส่วนใหญ่ยังมีวิธีการเกษตรแบบเดิม ที่ใช้ปุ๋ยเคมี สารพิษ สารเคมีทางการเกษตรในปริมาณมากทำให้ดินเน่าเสีย ผลผลิตที่ได้จึงตกต่ำและมีโรคแมลงระบาด ส่งผลให้ทำการเกษตรแล้วขาดทุนในที่สุด จึงเป็นคำถามที่ว่า ธ.ก.ส.จะต้องพักชำระหนี้ให้กับเกษตรกรไปอีกนานแค่ไหน รัฐบาลจะมีเงินเหลืออีกมากน้อยเท่าไหร่ ที่จะมาช่วยเหลือการพักหนี้ให้กับเกษตรกร ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปลี่ยนแปลงการเกษตรไทยให้เป็นครัวของโลกอย่างแท้จริง ครัวของโลกที่สามารถผลิตพืชผลทางการเกษตร ได้ผลผลิตต่อไร่สูง ต้นทุนในการผลิตต่ำ และพืชผักผลไม้ที่ได้มีคุณภาพ ปลอดภัยจากสารพิษและสารเคมี วิธีการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม ที่จะทำให้เกษตรกร 3.3 ล้านราย สามารถชำระดอกเบี้ยและเงินต้นให้กับธ.ก.ส.ได้ มีดังนี้ ธ.ก.ส.นำรายชื่อเกษตรกรทั้ง 3.3 ล้านราย เข้าโครงการ 1 ปีหลุดหนี้ 2 ปีอยู่ดี 3 ปีมีเงินฝาก โดยร่วมกับบริษัทฟุกเทียนเวลจำกัด และเกษตรกรที่เข้าโครงการนี้ จะมีความสามารถในการชำระได้ทั้งดอกเบี้ยและเงินต้น โดยหากเกษตรกรชำระเงินต้นเข้ามามากเท่าไหร่ รัฐบาลก็จะให้เงินสนับสนุนอีก 30% ของเงินต้นที่ชำระเข้ามา ซึ่งจะทำให้เกษตรกรปลดหนี้ได้เร็วมากยิ่งขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นครับ ธ.ก.ส.ก็ยังมีเงินหมุนเวียนเข้าไปในระบบมากขึ้นตามไปด้วย เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะต้องทำการเพาะปลูกพืชชนิดต่างๆ ตามขั้นตอนที่โครงการระบุไว้อย่างถูกต้องทุกขั้นตอน ธ.ก.ส.สนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนให้กับเกษตรกรที่ไม่มีทุนในการซื้อปัจจัยการผลิต ตามตำราการเพาะปลูกพืชทุกชนิดของโครงการนี้ อาทิเช่น เตาเผาถ่านคาร์บอน ซิลิคอนผงบำรุงดิน กลุ่มผลิตภัณฑ์ฝนเทียมเป็นต้น ซึ่งลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมี และสารเคมีทางการเกษตรได้ประมาณ 10 เท่า และหากเกษตรกรยังใช้สารพิษ สารเคมีในการเพาะปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆแล้ว เกษตรกรไทยจะอยู่ไม่ได้ เพราะจะไม่มีประเทศไหนซื้อพืชผักผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารพิษ สารเคมี เช่น ตอนนี้ประเทศจีนได้เริ่มตรวจเช็คสารพิษ สารเคมีที่ตกค้างในทุเรียน ลำไย และพืชอื่นๆแล้ว ทำให้ต่อไปในอนาคตอันใกล้ หากเกษตรกรยังไม่เปลี่ยนแปลงวิธีการปลูก ก็จะไม่สามารถ นำผลไม้เหล่านี้ ส่งไปขายยังประเทศจีนได้แน่นอน ผู้แทนของธ.ก.ส.ในแต่ละพื้นที่ ร่วมกับผู้แทนของบริษัทฟุกเทียนเวลจำกัด ติดตามเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนี้อย่างใกล้ชิด และรายงานผลกลับเข้ามาที่ส่วนกลางของโครงการอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกที่อาจเกิดขึ้นได้ เมื่อเกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิต จะได้ผลผลิตที่มากกว่าเดิมที่เคยเพาะปลูกได้ ทำให้เกษตรกรมีเงินที่จะนำมาชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยให้กับธ.ก.ส.ได้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ ยกตัวอย่างเช่น เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปัจจุบันปลูกมันสำปะหลังได้ผลผลิต 2 ตันต่อ 1 ไร่ ต้นทุนการเพาะปลูกอยู่ที่ 5,000 บาทต่อ 1 ไร่ คิดราคามันสำปะหลังตกต่ำ 1 บาทต่อ 1 กิโลกรัม เกษตรกรรายนี้จะมีรายได้เพียง 2,000 บาท เท่ากับว่าเกษตรกรรายนี้จะขาดทุน 3,000 บาท ไม่สามารถชำระหนี้ให้กับธ.ก.ส.ได้ และยังต้องกู้เงินเพิ่มจากธ.ก.ส.มาเพาะปลูกรอบใหม่ แต่ถ้าเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังเข้าร่วมโครงการ 1 ปีหลุดหนี้ 2 ปีอยู่ดี 3 ปีมีเงินฝาก จะได้ผลผลิตสูงขึ้น 15 ตันต่อ 1 ไร่ ต้นทุนการเพาะปลูกลดลง เหลือประมาณ 3,000 บาทต่อ 1 ไร่ คิดราคามันสำปะหลังตกต่ำ 1 บาทต่อ 1 กิโลกรัม เกษตรกรรายนี้จะมีรายได้สูงถึง 15,000 บาท ดังนั้นเขาจะมีกำไรจากการปลูกรอบนี้สูงถึง 12,000 บาท เท่ากับว่าเขาสามารถชำระดอกเบี้ยและเงินต้นที่ธ.ก.ส.ได้ หากเกษตรกรรายนี้ชำระดอกเบี้ย 2,000 บาท และชำระเงินต้น 5,000 บาท รัฐบาลช่วยสมทบจ่ายเงินต้นให้อีก 30% คิดเป็นจำนวนเงิน 1,500 บาท เท่ากับรอบนี้ เกษตรกรรายนี้จ่ายเงินต้นรวม 6,500 บาท เกษตรกรรายนี้ ก็ยังมีเงินเหลือเก็บอีก 5,000 บาท แต่ถ้ารัฐบาลประกันราคามันสำปะหลังที่ 10 สลึง เกษตรกรที่ได้ผลผลิตมันสำปะหลัง 2 ตัน ก็จะมีรายได้เพียง 5,000 บาท ซึ่งเท่าทุน และยังคงไม่สามารถชำระหนี้เดิมได้ แม้ว่ามันสำปะหลังราคาจะดีก็ตาม แต่สำหรับเกษตรกรที่ได้ผลผลิตมันสำปะหลัง 15 ตัน ก็จะมีรายได้สูงถึง 37,500 บาท ก็ยิ่งมีความสามารถในการชำระเงินต้นเข้ามาได้มากขึ้น ธ.ก.ส.และภาครัฐ ก็จะมีเงินเข้ามาหมุนเวียนในระบบได้มากขึ้น นั่นเอง สรุปหลักการ รัฐบาลควรนำเงินมาจ่ายสมทบการชำระเงินต้น ให้กับเกษตรกรที่เก่ง มีความสามารถในการเพิ่มผลผลิต เพื่อให้หนี้เกษตรกรเหล่านั้นหมดไปโดยเร็ว ไม่ต้องเป็นภาระของภาครัฐต่อไป แต่ปัจจุบันรัฐบาลนำเงินมาจ่ายเพื่อพักชำระหนี้ ก็ยังทำให้หนี้เกษตรกรเพิ่มพูน และไม่มีวันสิ้นสุด เพราะเกษตรกรไม่สามารถรู้วิธีเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนได้ หากไม่ทำโครงการ 1 ปีหลุดหนี้ 2 ปีอยู่ดี 3 ปีมีเงินฝาก ธ.ก.ส.จะต้องพักชำระหนี้เกษตรกรต่อไปอีก และไม่รู้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ธ.ก.ส.จะต้องหาเงินมาให้เกษตรกรกู้เพิ่มขึ้นไปอีก และไม่รู้ว่าต้องใช้งบประมาณอีกมากเท่าไหร่ รัฐบาลจะหาเงินมาสนับสนุน ธ.ก.ส.ได้จากที่ไหน หากวัฏจักรหนี้เกษตรกรยังเกิดขึ้นซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ท่านใดที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการ หรือสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ สามารถติดต่อได้ที่ บริษัทฟุกเทียนเวลจำกัด 99 หมู่ 3 ตำบลคลองแห อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โทร 097-297-5146 กด 3 หรือ LINE แอด